นิยายรักแฟนตาซีเรื่อง ท่านดยุคโปรดหยุดแกล้งข้าเสียที ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ตอนที่ห้า ชายวัยเกือบหกสิบ รูปร่างล่ำสัน นั่งอยู่หลังกองเอกสาร คิ้วขมวดเข้าหากันด้วยความเคร่งเครียด เขาเงยหน้ามองคนที่เดินผ่านประตูเข้ามา ก่อนจะก้มหน้าดูเอกสารต่อไป ขออภัยที่ข้าเข้ามารบกวนค่ะท่านพ่อ ข้ามีเรื่องอยากปรึกษา ท่านพอจะมีเวลาให้ข้าบ้างหรือไม่ ไอริสยืนมองบิดาของตนที่กำลังนั่งเพ่งเอกสารอย่างใจจดใจจ่อ โดยไม่ได้ใส่ใจว่าเธอเข้ามาทำไม ตั้งแต่มารดาของไอริสจากไป จากบิดาที่คอยดูแลเอาใจใส่บุตรสาวด้วยความรัก เอิร์นสตีฟ บลันเชตก็กลายเป็นคนบ้างาน ในหัวมีแต่เรื่องการเจรจาค้าขาย และยังเดินทางบ่อยด้วย ซึ่งก็ส่งผลทำให้ตระกูลบลันเชตมั่งคั่งร่ำรวย เขาทิ้งไอริสให้อยู่ภายใต้การดูแลของแมเดลีน ภรรยาที่แต่งงานใหม่กับเขา เขาให้อำนาจเลดี้แมเดลีนในการตัดสินใจเรื่องต่างๆของไอริส และไม่สนใจใยดีไอริสอีกเลย หากเอเวอลินต้องการให้ไอริสย้อนกลับมาเพื่อแก้ไขบางอย่าง การสานสัมพันธ์ที่ดีกับบิดาก็ถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเธอ พูดมาเลยลูกรัก เอิร์นสตีฟเอ่ย สายตายังคงจับจ้องอยู่ที่เอกสารในมือ ข้าต้องการถอนหมั้นกับลอร์ดออสตินค่ะท่านพ่อ เอิร์นสตีฟเงยหน้าขึ้นมองบุตรสาวของตัวเองทันที ก่อนจะวางเอกสารลุกออกจากโต๊ะไปหาหญิงสาว แล้วตอบเสียงเรียบ เกรงว่าจะไม่ได้ เจ้าก็รู้นี่ว่าการที่เจ้าหมั้นกับดยุคเบนแฮมส่งผลดีกับธุรกิจค้าขายของเราแค่ไหน หากเจ้าถอนหมั้น นั่นก็เหมือนเป็นการตัดช่องทางค้าขายตัวเองไปเลยนะ แต่ข้าไม่ได้รักลอร์ดออสติน งั้นหรือ เท่าที่พ่อเห็นเจ้าสองคนก็ดูสนิทสนมกันดี และเจ้าเองก็คอยเอาอกเอาใจท่านดยุคดีด้วย จะพูดว่าไม่รักได้อย่างไร ตอนนี้ไม่รักแล้วค่ะท่านพ่อ ได้โปรดเห็นใจข้า เอิร์นสตีฟยกมือขึ้นโอบไหล่หญิงสาวเพื่อปลอบโยน ถึงแม้ว่าเจ้าจะพูดเช่นนั้น แต่การถอนหมั้นกับท่านดยุคไม่ใช่เรื่องง่าย เจ้าก็รู้ ผู้ที่ขอถอนหมั้นจะต้องจ่ายค่าชดเชย ซึ่งอาจจะมากถึงขั้นหมดตัวเลยทีเดียวนะ ถ้าท่านพ่อห่วงเรื่องนั้น ถ้าข้าบอกว่าข้าหาทางถอนหมั้นได้โดยที่เราไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ท่านจะยอมรับและช่วยข้าหรือไม่คะ แล้วเรื่องธุรกิจของตระกูล เรื่องนั้นข้าช่วยท่านเองค่ะท่านพ่อ ข้าจะช่วยท่านทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานเอกสาร บัญชี หรือแก้ไขปัญหาต่างๆ แม้แม้ข้าว่านั่นเป็นหน้าที่ของข้านะ คุณหนูไอริส เสียงของเลดี้แมเดลีนดังมาจากประตู เลดี้แมเดลีนเป็นหญิงวัยสี่สิบต้นๆ ที่มองเผินๆคงคิดว่าน่าจะอายุราวสามสิบกว่า เธอยังคงรักษาความสวยของตัวเองไว้ได้เป็นอย่างดี ผมยาวสีน้ำตาลเข้มสีเดียวกันกับนัยน์ตา ขับใบหน้าสวยของเธอให้ดูน่ายำเกรงยิ่งขึ้น ไอริสรู้ดีว่าแอนนาร้ายกับเธอ แต่สำหรับเลดี้แมเดลีนแล้ว ไอริสดูไม่ออกเลยว่าเธอหวังดีกับตระกูลบลันเชตหรือไม่ เพราะตั้งแต่เธอแต่งงานเข้ามาอยู่ที่นี่ ถึงแม้เธอจะไม่ค่อยคุยกับไอริส แต่เธอก็ดูแลและตามใจไอริสตลอด ทว่าไม่รู้ทำไม เมื่อไอริสโตขึ้น กลับรู้สึกว่าแมเดลีนเปลี่ยนไป ทุกครั้งที่พูดคุยกัน จะมีแต่คำพูดที่ผลักไสไล่ส่งเสียดแทงเธอเสมอ เลดี้แมเดลีน ไอริสโค้งให้เธอด้วยความสุภาพ เกิดอาเพศอะไรที่จู่ๆเจ้าก็อยากช่วยงานของตระกูล เลดี้แมเดลีนถามเสียงเย็น สิ่งที่เธอพูดมาก็ไม่ได้ผิดเสียทีเดียว เพราะปกติแล้วทั้งไอริสและแอนนาไม่ได้สนใจเรื่องค้าขายแม้แต่น้อย ข้าเพียงแต่อยากแบ่งเบาภาระของท่านพ่อ สนแต่เรื่องของตัวเองเถอะ อยากจะปลูกผัก ปลูกสมุนไพร ข้าก็ไม่ได้ห้ามเจ้านี่ แต่การดูแลบัญชีของตระกูลมันยากเกินไปสำหรับเด็กอย่างเจ้า แต่ท่านก็สอนข้าได้นี่ เสียเวลาข้าน่ะสิ ท่านพ่อ ไอริสหันไปหาที่พึ่งสุดท้าย ไอริส พ่อดีใจที่เจ้าอยากช่วย แต่ตอนนี้เรื่องเอกสารต่างๆ แมเดลีนช่วยพ่อดูแลงานได้เป็นอย่างดี ไม่ต้องถึงมือเจ้าหรอก ถ้าเช่นนั้น ปัญหาที่ชาวบ้านปลูกโคโรไรซ์ไม่ได้ ผู้คนไม่มีรายได้ และยังทำให้ขนมปังราคาแพงขึ้นอีก ท่านจะแก้ไขเช่นไร เรื่องนี้มิได้ส่งผลกระทบต่อรายได้ของเราด้วยหรอกหรือ เกิดความเงียบที่น่าอึดอัดขึ้นภายในห้อง เห็นได้ชัดว่าทั้งคู่ยังคงคิดหาทางแก้ไขเรื่องนี้ไม่ได้ ไอริสจึงรีบเสนอความเห็น เช่นนั้นถือว่านี่เป็นงานแรกของข้าที่จะดูแลปากท้องของผู้คนที่อาศัยอยู่ในอาณาเขตบลันเชต ท่านจะอนุญาตหรือไม่ท่านพ่อ บิดามองดูบุตรสาวที่สายตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง ไอริสลูกรัก ถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าทำได้ พ่อก็ยินดีให้เจ้าทำ ไอริสยิ้มกว้างด้วยความยินดี ท่านพ่อจะไม่ผิดหวังค่ะ ณ งานเลี้ยงวันคล้ายวันพระราชสมภพของจักรพรรดินี วันนี้พระราชวังเต็มไปด้วยขุนนางน้อยใหญ่ บรรดาลูกหลานของขุนนางก็ได้รับเชิญมาเช่นเดียวกัน งานฉลองใหญ่โตระดับจักรวรรดิแบบนี้ เป็นโอกาสดีที่สาวๆวัยแรกรุ่นจะได้เปิดตัวในสังคม และพบปะพูดคุยกับเพศตรงข้ามอย่างเป็นทางการ งานนี้นอกจากจะเป็นโอกาสของหญิงสาวแล้ว ยังเป็นโอกาสดีให้บรรดาขุนนางต่างๆ ได้พบปะพูดคุยหาพรรคพวกอีกด้วย ดังนั้นในห้องโถงนี้แต่ละมุมจึงมีคนยืนจับกลุ่มคุยกันหลายกลุ่ม เลดี้บลันเชต หญิงสาวคนหนึ่งโผล่เข้ามาจับมือของไอริสอย่างรวดเร็ว ไอริสจำได้ทันทีว่าเธอคือหญิงสาวที่ถูกจับเป็นตัวประกันที่อาณาเขตบลันเชต เจ้าคือ ข้าชื่อเอมมาแมคนัลตี้ บุตรีของเอิร์ลแมคนัลตี้ ข้าอยากจะขอบคุณเจ้าที่ช่วยข้าไว้ในวันนั้น จำได้หรือไม่ที่ข้าถูกทำร้ายที่ตลาด ข้าจำได้ และเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องขอบคุณข้าหรอก เลดี้แมคนัลตี้ ไอริสยิ้มตอบหนึ่งในบุตรีขุนนางที่มีอายุไล่เลี่ยกับเธอ ตระกูลแมคนัลตี้เหมือนเพิ่งได้รับเลื่อนตำแหน่งเอิร์ลไม่นาน ไม่ได้มีการถือครองที่ดินในนามของตระกูลอย่างเป็นทางการ พวกเขาน่าจะอาศัยอยู่ในเมืองหลวงเป็นหลัก มีข่าวเล่าลือกันว่า ภรรยาและบุตรสาวคนโตของเอิร์ลแมคนัลตี้เสียชีวิตไปเมื่อนานมาแล้ว ตอนนี้ตระกูลแมคนัลตี้จึงเหลือแค่พวกเขาสองพ่อลูก เรียกข้าว่าเอมม่าเถิด ข้าขอเรียกเจ้าว่าไอริสได้หรือไม่ ได้สิเอมม่า ดีใจจัง ข้าไม่รู้จะตอบแทนเจ้ายังไงดี ไม่จำเป็นเลย ข้าทำเท่าที่ทำได้เท่านั้น แผลเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง แผลไม่ลึก และยาของเจ้าช่วยสมานแผลข้าได้ดีมาก ดูสิ แทบไม่เห็นรอยแผลเลย เอมม่ายื่นแขนข้างที่ถูกมีดบาดให้ดู มีเพียงรอยแผลเป็นเส้นสีขาวจางๆเท่านั้น ถ้าไม่สังเกตให้ดีก็แทบมองไม่เห็น ข้าดีใจที่น้ำยาได้ผลดี ข้าก็เช่นกัน เสียงนุ่มทุ้มลึกดังขึ้นจากทางด้านหลัง สร้างความตกใจให้กับสองสาว เจอกันอีกแล้วนะ ท่านดยุคเอดินเวล ไอริสและเอมม่าโค้งคำนับเจ้าของเสียงนั้น ข้าขอบคุณท่านดยุคมากที่ช่วยข้าไว้ในวันนั้นค่ะ เอมม่าชิงพูดก่อนด้วยความเคอะเขิน ไม่คิดไม่ฝันว่าดยุคเอดินเวลจะเดินเข้ามาทักทายก่อน ไม่เป็นไร มันเป็นหน้าที่ของข้า เสียงนุ่มที่ขัดกับใบหน้าเคร่งขรึมของลอร์ดดัลลัส สร้างความปั่นป่วนในใจของเอมม่า ใบหน้าสวยเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูระเรื่อ ข้าอยากขอบคุณท่าน ไม่ทราบว่าท่านพอจะมีเวลาว่างไปจิบน้ำชาที่คฤหาสน์ของเอิร์ลแมคนัลตี้หรือไม่เจ้าคะ เอาไว้ถ้าข้าได้ผ่านไปทางนั้นข้าจะแวะไปแล้วกัน ลอร์ดดัลลัสตอบอย่างสุภาพ เออ ข้าขอตัวก่อนนะคะ ไอริสพูดแทรกเบาๆ เธอโค้งเล็กน้อยก่อนจะเดินออกจากวงสนทนาอย่างรวดเร็ว ไม่สนใจเสียงเรียกของคนทั้งสอง ในเมื่อการสนทนานั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเธอ และดูเหมือนเลดี้เอมม่าจะสนใจดยุคเอดินเวลไม่น้อย เธอควรเปิดโอกาสให้ทั้งคู่ได้พูดคุยทำความรู้จักกัน งานเลี้ยงเต้นรำนี้ก็เหมือนกับคราวก่อนที่เธอเคยมาในชาติที่แล้ว ช่วงแรกของงานเป็นช่วงที่แขกเหรื่อพบปะสังสรรค์พูดคุยกัน ถือว่าเป็นช่วงที่น่าเบื่อที่สุด เธอจึงตัดสินใจเดินออกไปตามโถงทางเดินด้านนอกเพื่อรับอากาศบริสุทธิ์ เมื่อเดินมาถึงมุมหนึ่งของตึก ไอริสก็ต้องชะงัก เมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคยดังมาจากอีกด้านของมุมตึก มันใกล้จนเธอต้องกลั้นหายใจ แน่ใจนะว่าแผนของเจ้าจะได้ผล หากทำพลาดนั่นเท่ากับการเป็นกบฏเลยนะ ข้าไม่อยากเสี่ยงอีกแล้ว ถึงแม้จะเป็นเพียงเสียงกระซิบกระซาบ แต่ไอริสก็มั่นใจว่าเป็นเสียงของลอร์ดออสตินคู่หมั้นของเธออย่างแน่นอน แน่นอนครับ ท่านอย่าได้เป็นกังวล การเตรียมการทุกอย่างกำลังเป็นไปได้สวย และสุดท้ายเหล่าขุนนางจะสนับสนุนท่าน อีกเสียงหนึ่งตอบกลับมาด้วยความมั่นใจ เป็นเพียงเสียงกระซิบที่เธอไม่คุ้น แต่คาดว่าน่าจะเป็นชายวัยกลางคน เจ้าจะเริ่มลงมือเมื่อไหร่ ตอนนี้สถานที่พร้อมแล้ว พวกเรากำลังทยอยขนของและคน คาดว่าอีกไม่นาน ข้าจะแจ้งให้ท่านทราบเมื่อพร้อม ดี ครั้งนี้เราจะพลาดไม่ได้เด็ดขาด ลอร์ดออสตินพูดเสียงเรียบ ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายกันเดินไปอีกทาง ไอริสยืนพิงหลังกำแพง ยกมือขึ้นกุมหน้าอก หัวใจเต้นแรงขึ้นด้วยความตระหนก เม็ดเหงื่อมากมายผุดขึ้นบนใบหน้า เสียงนั่นมันใกล้เกินไป เธอไม่กล้าแม้แต่จะแอบมองว่าคนที่ออสตินคุยด้วยอยู่คือใคร เธอรู้ดีว่าออสตินมีความทะเยอทะยาน และเขาต้องการใช้พลังของเธอที่จะไปให้ถึงจุดหมายนั้น แต่ว่าตอนนี้เธอเอ่ยปากขอถอนหมั้นเขา เขาก็จำเป็นต้องวางแผนใหม่ และสิ่งที่เธอได้ยินเมื่อครู่ไม่น่าจะใช่เรื่องที่ดี เจ้าไม่สบายหรือ อยากให้ข้าเรียกหมอให้หรือไม่ เสียงนุ่มของชายคนหนึ่งปลุกไอริสจากภวังค์ แต่แล้วเธอก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อเสียงนั้นเป็นขององค์ชายรัชทายาทโรเจอร์ เธอรีบโค้งคำนับอย่างสุภาพ ฝ่าบาทยินดีที่ได้พบเพคะ หม่อมฉันสบายดีเพคะ ข้าจะเชื่อคำพูดเจ้าได้อย่างไร หน้าตาเจ้าซีดเซียวห่างจากคำว่าสบายดีไปมาก องค์ชายโรเจอร์มองหน้าเธออย่างพิจารณา ในตาฉายแววเป็นห่วง หม่อมฉันสบายดีเพคะ อย่าได้ทรงกังวล ถ้าเช่นนั้นเจ้าออกจากงานมาที่นี่ทำไม หม่อมฉันเพียงแค่อยากออกมาสูดอากาศเพคะ เอ่อ หม่อมฉันขอตัว ไอริสรีบตอบและโค้งให้ร่างสูงอีกครั้ง พยายามอย่างยิ่งที่จะหนีออกจากตรงนั้น เดี๋ยวสิ เจ้ายังไม่ได้บอกชื่อแก่ข้า เมื่อองค์ชายถามมีหรือจะเลี่ยงตอบได้ เธอจึงหันกลับมาโค้งตอบเขา ขอประทานอภัยเพคะ หม่อมฉันไอริส บลันเชต บุตรีของเอิร์ล บลันเชตเพคะ เลดี้ไอริส ทำไมต้องรีบหนีข้าด้วย กลัวข้างั้นหรือ หามิได้เพคะ คือ เสียงของเธอขาดหายไป เพราะองค์ชายโรเจอร์ยื่นมือมาลูบศีรษะเธอเบาๆ เธอเหลือบตาขึ้นมองหน้าเขาก็สบกับสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเอ็นดู ถ้าเช่นนั้นก็เข้าไปพร้อมกับข้า ไอริสตาโต การเดินเข้างานพร้อมกับองค์ชายรัชทายาทก็เท่ากับว่างานนี้เธอมาในฐานะคู่ของเขา แน่นอนว่าทุกคนในงานก็จะจับจ้องเธอ ไม่แน่อาจรวมไปถึงทุกคนในจักรวรรดินี้เลยด้วย แต่แบบนี้ก็ถือว่าไม่แย่ แผนการขอถอนหมั้นกับลอร์ดออสตินก็จะง่ายขึ้น แต่ไอริสก็แกล้งทำเป็นลังเล องค์ชายโรเจอร์ไม่รอคำตอบ เขาคว้ามือเธอมาคล้องแขนของตัวเอง แล้วเดินนำเธอไปที่ประตู
องค์ชายโรเจอร์เสด็จ
เสียงป่าวประกาศจากอัศวินแจ้งให้ทุกคนในงานรับทราบ ประตูบานใหญ่เปิดออก เผยให้เห็นองค์ชายรัชทายาทโรเจอร์และไอริสยืนควงแขนกันที่หน้าประตู ทั้งคู่ก้าวเดินเข้าไปในงานช้าๆ องค์ชายโรเจอร์เดินอย่างมาดมั่นในแบบเจ้าชาย เขาส่งยิ้มและโบกมือทักทายแขกในงาน ส่วนไอริสได้แต่ยิ้มน้อยๆ เดินเคียงคู่ไปกับเขาเท่านั้น เกิดเสียงกระซิบวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นในบรรดาชนชั้นสูง
นั่นเลดี้ไอริสนี่
บุตรีของเอิร์ลบลันเชตใช่หรือไม่
เหตุใดจึงมาพร้อมกับองค์ชายเล่า
เธอมีคู่หมั้นแล้วไม่ใช่หรือ หรือว่าเธอจะเปลี่ยนไปเลือกองค์ชายแทน
แง่สิ เป็นข้าข้าก็เลือกองค์ชาย ตอนที่หก ไอริส หญิงสาวชะงักหันไปมองตามเสียงที่คุ้นเคยช้าๆ ลอร์ดออสตินกำลังยืนจ้องมองเธอด้วยความโมโห ร่างสูงก้าวเข้ามาคว้าตัวเธอออกห่างจากองค์ชายโรเจอร์ ฝ่าบาท ข้าขอว่าที่ดัชเชสของข้าคืน คำพูดนี้ทำให้เกิดเสียงซุบซิบนินทาขึ้นโดยรอบอีกครั้ง ไอริสจ้องมองลอร์ดออสตินด้วยความแปลกใจ ข้ายังไม่ได้ตกลงแต่งงานกับท่านนะ ลอร์ดออสติน ระวังคำพูดของท่านด้วย ข้าส่งหมายไปขอแต่งงานที่คฤหาสน์ของเจ้าแล้ว เลดี้แมเดลีนตอบตกลงยินยอมให้เจ้าแต่งงานกับข้าเรียบร้อย เราจะจัดงานแต่งงานให้ไวที่สุด ลอร์ดออสตินพูดเสียงเรียบเชิดหน้าขึ้นอย่างเย่อหยิ่ง เคาเตสแมเดลีน ไอริสร้องขึ้นมาเสียงดัง หันซ้ายหันขวามองหาแม่เลี้ยงของเธอ ซึ่งเลดี้แมเดลีนก็ก้าวออกมาให้เธอเห็นด้วยรอยยิ้มกว้าง ท่านจะทำแบบนี้กับข้าไม่ได้นะ เอิร์ลบลันเชตมอบสิทธิ์ให้ข้าเป็นผู้ดูแลเจ้าตั้งแต่ยังเล็ก ข้ามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเรื่องนี้นะไอริส เลดี้แมเดลีนยิ้มหวานส่งให้ไอริสที่มองเธอด้วยสายตากราดเกรี้ยว เรื่องนี้ไอริสเถียงไม่ได้ เธอเข้าใจประเด็นนี้ดี แต่การที่เลดี้แมเดลีนตัดสินใจทำแบบนี้ โดยไม่ถามเธอสักนิด เท่ากับว่าประกาศตัวเป็นศัตรูกับเธอเลยงั้นหรือ หรือลอร์ดออสตินอาจจะมอบเงินติดสินบนเลดี้แมเดลีนให้ตัดสินใจเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นก็เป็นได้ เอาเถอะ ยินยอมรับการขอแต่งงานแล้วอย่างไรล่ะ แต่งได้ก็หย่าร้างได้เหมือนกัน ไอริสสูดหายใจเฮือกใหญ่เพื่อตั้งสติ เธอสลัดข้อมือให้หลุดจากการจับกุมของลอร์ดออสติน แล้วเดินลัดห้องโถงไปที่หน้าที่นั่งของจักรพรรดิและจักรพรรดินีที่กำลังพูดคุยกับแขกเหรื่ออย่างออกรส ก่อนจะโค้งและย่อตัวทำความเคารพ ถวายบังคมเพคะฝ่าบาท หม่อมฉันชื่อไอริส บลันเชต บุตรีของเอิร์ลแห่งบลันเชต มีเรื่องอยากขอความเมตตาจากฝ่าบาทเพคะ จักรพรรดิริชาร์ดเลิกคิ้วด้วยความแปลกใจ เจ้าต้องการให้ข้าช่วยสิ่งใด เลดี้บลันเชต เมื่อจักรพรรดิเอ่ยถ้อยคำ ทุกคนในห้องโถงก็พร้อมใจกันเงียบทันที หม่อมฉันต้องการหย่ากับท่านดยุคเบนแฮมเพคะ หากแต่อีกฝ่ายไม่ยินยอม หม่อมฉันจึงอยากขอความเมตตาจากพระองค์เพคะ เจ้ามีเหตุผลที่ต้องการหย่าหรือไม่ ท่านดยุคเบนแฮมนอกใจหม่อมฉันเพคะ คำพูดนั้นทำให้เกิดเสียงฮือฮาขึ้นจากบรรดาแขกชนชั้นสูงในห้องโถง ไอริส ข้าไม่เคยนอกใจเจ้า เสียงลอร์ดออสตินดังโหวกเหวกขึ้นมาจากทางด้านหลัง ดูเหมือนเขาจะโมโหมากเลยทีเดียวที่ไอริสพยายามทำให้ทุกคนสนใจเรื่องนี้ ด้วยการนำเรื่องกราบทูลจักรพรรดิ ไอริสหันไปมองหน้าลอร์ดออสติน เธอยิ้มน้อยๆ แววตาเชื่อดเฉือน ลอร์ดออสติน ท่านลืมไปแล้วหรือว่าข้าเห็นท่านเอามือล้วงใต้กระโปรงเลดี้แอนนาพี่สาวข้า พยายามจะทำไม่ดีไม่ร้ายนางในตรอกมืดๆที่ตลาด ไม่จริง ข้าแค่จูบนางเท่านั้น ลอร์ดออสตินโพล่งออกมา แล้วเขาก็อ้าปากค้าง ตกใจกับสิ่งที่ตัวเองได้พูดออกไป ไม่ใช่นะ ข้าไม่ได้ทำเช่นนั้น กระหม่อมไม่ได้ทำเช่นนั้นนะฝ่าบาท เลดี้แอนนาเป็นพี่สาวนาง ข้าจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร รอยยิ้มมุมปากผุดขึ้นบนใบหน้าสวยของไอริส เกิดเสียงซุบซิบนินทาดังขึ้นมาอีกครั้ง เขาจูบกับหญิงสาวคนอื่นงั้นหรือ
เขากำลังยอมรับว่าเขานอกใจเลดี้ไอริสงั้นสิ
แถมยังเป็นเลดี้แอนนาพี่สาวนางอีกด้วย ถ้าเป็นความจริงนี่เลวร้ายมากเลยนะ
เลดี้ไอริสผู้น่าสงสาร
มีใครเป็นพยานเรื่องนี้ได้งั้นหรือ เสียงของจักรพรรดิริชาร์ดดังขึ้น โคลอี้สาวใช้ของหม่อมฉันเพคะ เธอรออยู่ด้านนอกเพคะ ลอร์ดออสตินหัวเราะเสียงดัง สาวใช้ของเจ้าเป็นพยานให้เจ้าไม่ได้หรอกไอริส สาวใช้ย่อมต้องเชื่อฟังที่เจ้าพูดอยู่แล้ว ไอริสเงียบไป ใช่ไอริส เธอพลาดเรื่องนี้ไป ถึงแม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะมีพยานหลายคน แต่ล้วนแล้วแต่เป็นชาวบ้านทั้งนั้น ณ เวลานี้จะให้ใครเป็นพยานได้อีกเล่า หากต้องเรียกสอบถามก็จะเสียเวลา อีกทั้งชาวบ้านแถวนั้นย่อมไม่อยากเสี่ยงกับท่านดยุคแน่นอน ข้าเป็นพยานได้นะ ข้าก็เห็นเช่นเดียวกัน ทุกสายตาหันไปมองที่มาของเสียง องค์ชายโรเจอร์นั่นเอง เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับท่านฝ่าบาท ลอร์ดออสตินส่งเสียงขู่ ใบหน้ากระตุกเล็กน้อย เกี่ยวสิออสติน ข้าบังเอิญอยู่ที่ตลาดในอาณาเขตของบลันเชตวันนั้นพอดี ข้ายังได้ยินที่เจ้าตะโกนบอกรักนางท่ามกลางฝูงชน และนางก็ปาแหวนหมั้นใส่เจ้าด้วยนะ องค์ชายโรเจอร์ตอบด้วยรอยยิ้มราวกับกำลังเล่าเรื่องสนุก ไอริสเลิกคิ้วสูงด้วยความประหลาดใจ เขาอยู่ที่นั่นด้วยงั้นหรือ แต่ข้าไม่ได้นอกใจไอริส แอนนากับข้าเป็นแค่เพื่อนกัน ใช่หรือไม่แอนนา ลอร์ดออสตินยังคงแย้ง เขาหันไปเรียกแอนนาให้ออกมาสมทบ เอ่อ ใช่เจ้าค่ะ แอนนาตอบอย่างกล้าๆกลัวๆ เลดี้แมเดลีนยืนโอบไหล่ให้กำลังใจเธอ เหตุการณ์ตรงหน้าทำเธอเสียขวัญ การที่ไอริสป่าวประกาศเรื่องนี้ต่อหน้าชนชั้นสูง นั่นหมายความว่าเธอจะถูกประณามอย่างแน่นอน เลดี้ไอริส บลันเชต เจ้าจะว่าอย่างไร มีหลักฐานสิ่งใดเพิ่มเติมหรือไม่ เสียงขององค์จักรพรรดิดังขึ้นอีกครั้ง ทำให้ไอริสเริ่มตะกุกตะกัก เธอไม่คิดว่าเหตุการณ์มันจะบานปลายไปขนาดนี้ ตอนแรกเหมือนจะโชคดีที่มีองค์ชายโรเจอร์ช่วยเป็นพยานให้ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่เข้าใจว่าเหตุใดองค์ชายถึงได้บังเอิญไปอยู่ที่นั่นด้วยก็เถอะ แต่ในเมื่อเจ้าตัวทั้งคู่ยังคงปากแข็งว่าเป็นเพียงเพื่อนกัน เธอก็ไปต่อไม่ถูก ถ้าเสด็จพ่ออยากได้หลักฐาน กระหม่อมคิดว่าน่าจะหาให้ได้พะยะค่ะ องค์ชายโรเจอร์พูดขึ้นอีกครั้ง เสียงนุ่มของเขาครั้งนี้ราวกับเสียงสวรรค์มาโปรดไอริส เขามีหลักฐานอะไรมาช่วยเธองั้นหรือ องค์ชายโรเจอร์เดินเข้าไปประชิดแอนนา ที่ตอนนี้กำลังตัวสั่นระรัว เขาจับมือข้างซ้ายของเธอขึ้นมา ข้าสงสัยว่าที่นิ้วมือของเลดี้แอนนาเหตุใดจึงมีแหวนประจำตระกูลรามิเรสอยู่ เจ้าขโมยมาหรือมีใครให้มากันแน่ ถ้าเจ้าขโมยมาก็น่าจะรู้นะว่าโทษของเจ้าหนักหนาแค่ไหน แหวนวงนั้นก็คือแหวนหมั้นที่ไอริสปาใส่ลอร์ดออสตินที่ตรอกในวันนั้น ไม่คิดเลยว่าเขาจะนำไปให้แอนนาต่อ ไม่ใช่นะ ข้าไม่ได้ขโมยนะเจ้าคะ ลอร์ดออสตินให้ข้ามาเจ้าค่ะ แอนนาสารภาพด้วยความกลัว น้ำตาเริ่มไหลอาบหน้า ไม่ใช่ ข้าไม่ได้เป็นคนให้นางนะ ลอร์ดออสติน ถ้าท่านปฏิเสธว่าไม่ได้ให้แหวนกับท่านพี่แอนนา นั่นหมายความว่านางขโมยแหวนของตระกูลท่านมา นางจะโดนโทษหนักนะ ท่านจะทิ้งนางเช่นนั้นหรือ ไอริสพูดด้วยน้ำเสียงดูแคลน รอยยิ้มแห่งชัยชนะปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ ลอร์ดออสตินอ้ำอึ้งไป จักรพรรดิริชาร์ดถอนหายใจเบาๆ เมื่อลอร์ดออสตินจนด้วยหลักฐาน ก็ถึงเวลายุติเรื่องวุ่นวายนี้เสียที ในเมื่อเป็นเรื่องความรักหนุ่มสาว จึงไม่มีบทลงโทษหนักที่เป็นทางการ ถ้าเช่นนั้น เลดี้ไอริส บลันเชต ข้าขอประกาศยกเลิกการแต่งงานระหว่างเจ้ากับดยุคเบนแฮมอย่างเป็นทางการ ขอบพระทัยเพคะฝ่าบาท ดยุคเบนแฮม เจ้ารู้ใช่หรือไม่ว่า หากสามีคนใดนอกใจ การหย่าร้างจะไม่ได้สินสอดคืน และจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้อีกฝ่ายตามแต่จะเรียกร้อง เสียงหวานของจักรพรรดินีฮาเซลดังขึ้น เธอหันไปถามคู่กรณีที่กำลังยืนกำหมัด และส่งสายตาเคียดแค้นไปทางหญิงสาวต้นเรื่อง ลอร์ดออสตินได้แต่กัดฟันแน่นด้วยความโกรธและกระวนกระวาย การต้องจ่ายค่าชดเชยให้อีกฝ่ายนั้น มีสิทธิ์ทำให้เขาสิ้นเนื้อประดาตัวได้ ฝ่าบาทหม่อมฉันไม่ขอรับค่าชดเชยเพคะ เหตุใดกันเล่า เพราะดยุคเบนแฮมนอกใจไปกับพี่สาวหม่อมฉัน เลดี้แอนนา หากเขาต้องจ่ายค่าชดเชย นั่นอาจทำให้เขาไปเรียกร้องเอาจากเลดี้แอนนาได้ ซึ่งก็คือเงินของตระกูลหม่อมฉันอยู่ดี ดังนั้นหม่อมฉันจึงไม่ขอรับค่าชดเชยเพคะ หม่อมฉันต้องการเพียงแค่การหย่าร้างเพื่อเป็นอิสระเท่านั้นเพคะ เมื่อได้ยินดังนั้นจักรพรรดินีฮาเซลก็ยิ้มและส่ายหน้าน้อยๆให้กับความคิดที่ดูจะผ่านการไตร่ตรองมาแล้วอย่างดีของเด็กสาว ตามใจเจ้าแล้วกัน จักรพรรดิริชาร์ดพยักหน้าด้วยความเข้าใจ ขอบพระทัยเพคะฝ่าบาท นับว่านางปราณีเจ้ามากนะดยุคเบนแฮม จักรพรรดินีกล่าวเสริมด้วยน้ำเสียงเย็นชา ลึกๆแล้วเธอไม่พอใจที่เรื่องมันจบง่ายแบบนี้ ผู้ชายเจ้าชู้ควรได้รับโทษเพื่อเป็นแบบอย่างไม่ให้ใครทำตาม แต่ในเมื่อฝ่ายหญิงไม่เรียกร้องอะไร เรื่องก็เป็นอันจบไป และแล้วงานเลี้ยงเต้นรำก็ดำเนินต่อไป เจ้าหลอกใช้ข้าหรือนี่ องค์ชายโรเจอร์กระซิบถามในขณะที่ทั้งคู่กำลังเต้นรำเปิดฟลอร์ด้วยกัน เรื่องใดหรือเพคะ ที่เจ้ายอมควงแขนข้าเข้างานเพื่อที่จะได้รับความสนใจจากแขกทุกคนในงาน แล้วก็ประกาศขอยกเลิกการแต่งงานด้วยการขอให้เสด็จพ่อช่วยรับรอง เจ้าตั้งใจจะทำทุกอย่างในคืนนี้อยู่แล้วใช่หรือไม่ ไอริสยิ้มน้อยๆ คำกล่าวนี้ถูกแค่ครึ่งเดียว นั่นคือเธอตั้งใจที่จะขอถอนหมั้นกับลอร์ดออสตินในคืนนี้ แต่ก็ยังคิดอยู่ว่าจะทำให้ทุกคนสนใจได้อย่างไร เพราะหากมันกลายเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของชนชั้นสูงแล้วล่ะก็ ผู้ที่นอกใจและผู้ที่เป็นมือที่สามก็จะถูกประณาม นั่นคือสิ่งที่ไอริสต้องการ ฝ่าบาททรงลืมไปแล้วหรือเพคะ ว่าพระองค์เป็นคนขอให้หม่อมฉันเข้างานพร้อมกัน พระองค์จับมือหม่อมฉันไปควงแขนด้วยตัวเองเลยนะเพคะ แต่เจ้าก็ไม่ได้ปฏิเสธนี่นา เอาเป็นว่าเราต่างได้ประโยชน์จากการเดินเข้างานด้วยกันนะเพคะ ไอริสยิ้มหรี่ตาแฝงด้วยความเจ้าเล่ห์ เจ้ารู้หรือว่าข้าต้องการสิ่งใด ไอริสโน้มตัวเข้าไปใกล้องค์ชายโรเจอร์ แล้วตอบเขาด้วยเสียงกระซิบ หม่อมฉันได้ข่าวมาว่า มีเลดี้หลายคนอยากจะได้รับความสนใจจากฝ่าบาท การที่ฝ่าบาทปรากฏตัวพร้อมกับหม่อมฉัน ก็อาจจะทำให้เลดี้เหล่านั้นตัดใจไปได้บ้าง ใช่หรือไม่เพคะ รอยยิ้มกว้างผุดขึ้นที่ใบหน้าของอีกฝ่าย เขามองหญิงสาวร่างเล็กตรงหน้าอย่างเอ็นดู ฮึ ข้าเลือกคนไม่ผิดจริงๆ ความคิดเจ้าร้ายกาจกว่าที่ข้าคิดไว้ซะอีก อย่าลืมว่าพระองค์กำลังทำให้หม่อมฉันถูกครหานะเพคะ แน่นอนว่าไอริสรู้ดีถึงผลที่จะตามมา เมื่อต้องเปิดตัวเป็นคู่เต้นรำขององค์ชายรัชทายาท บางทีข่าวซุบซิบนินทาเรื่องนี้ อาจผสมปนเปกับข่าวที่เธอหย่าร้างจนกลายเป็นเรื่องใหญ่โตก็เป็นได้ องค์ชายโรเจอร์โน้มตัวเข้าไปกระซิบข้างหูร่างบาง ถูกครหาร่วมกับองค์ชายรัชทายาทมันก็ไม่แย่ไม่ใช่หรือ อย่างน้อยตอนนี้เจ้าก็ไม่มีคู่หมั้นแล้วนี่นา ไอริสหลับตาแน่น ลมหายใจอุ่นๆขององค์ชายที่รินรดต้นคอทำให้เธอขนลุก แต่หม่อมฉันอยากใช้ชีวิตอย่างสงบเพคะฝ่าบาท ไม่แน่ว่าอาจมีเลดี้กลุ่มใหญ่กำลังรอทำร้ายร่างกายหม่อมฉันด้วยความอิจฉาอยู่ก็เป็นได้นะเพคะ ข้ารับผิดชอบเอง ไม่จำเป็นหรอกเพคะ ขอบพระทัยที่ช่วยหม่อมฉันไว้ในวันนี้ เพลงจบแล้วหม่อมฉันทูลลา ไอริสตัดบทและโค้งให้กับองค์ชายด้วยความสุภาพ ก่อนจะขอตัวเดินออกจากฟลอร์เต้นรำ หญิงสาวถอนหายใจเบาๆ ถึงแม้ว่าเธอจะพยายามทำให้เขาเห็นว่าเธอไม่เกรงกลัวสิ่งใด แต่การต้องอยู่ใกล้ชิดกับองค์ชายโรเจอร์ต่อ ก็ทำให้เธอหายใจหายคอไม่ทั่วท้อง และไม่ได้ส่งผลดีกับเธอเลยสักนิด แต่เธอก็วางใจเพราะหลังจากจบงานเลี้ยงนี้ เธอก็แค่ต้องอยู่ห่างจากเขา จะได้ไม่ทำให้ข่าวซุบซิบนินทาเกินเลย องค์ชายโรเจอร์ได้แต่ยืนมองร่างบางเดินแทรกตัวไปในบรรดาแขกเหรื่อ เขาอมยิ้มบางๆและหัวเราะในลำคอ ข้าเข้าใจแล้วว่าเจ้าหมายถึงอะไร ดัลลัส อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ